ตอนนี้นะครับเราก็มารอขึ้นเครื่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไป เที่ยว
ไปไหน
ไปทะเล
ทะเลที่ไหน
ไปที่เกาะล้าน
<laughs> เราจะพาบอยไปเที่ยวทะเลกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลเลยดีกว่า ชาดา ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านกันแล้วนะครับ
เกาะล้านเกาะล้าน
ตอนนี้เราขึ้นมา
ตรงจุดชมวิวอะไรสักอย่างอ้อกังหันลม
จุดชมวิวกังหันลม แล้วก็วิวสวยมาก แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าวิวดีมากเลย แดดมันแรงแหละ แต่ว่าลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูวิวจุดชมวิวกังหันลมกันดีกว่า นี่ทุกคนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตึกอะไรสักอย่างตรงนี้เขาทำเป็นรูปปลากระเบนด้วย นี่ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆคือกระเบนชัดๆเลย กระเบนราหูปะเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ กระเบนยักษ์ เราซูมไปไกลมากเพราะเราใช้ ยี่สิบเอ็ด Ultra นะจ๊ะ นี่คือทริปพาบอยมาเที่ยวทะเลนะครับ พักฟื้นใจนายซึมเศร้า <laughs> อะไรอ่ะ
กาล่าง
ปะการัง ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดนวลนะครับ เรามาเดินเล่นตรงหาดก่อน เราพาบอยมาดูก้อนหินสีดำ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่บอยมาทะเลแบบว่า
จริงจัง
จริงจังจริงจัง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เรา
จริงจังจริงใจ
มาทะเลกันสองคนนะครับ เราขอเรียกทริปนี้ว่าเป็นทริป <laughs> ทริป ฟื้นใจนายซึมเศร้า เพราะว่าบอยเปลี่ยนป่วยเป็นซึมเศร้าทุกคน คือมันอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนมากเลยนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกหน่วงใจ รู้สึกคิดอะไรไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีก็ไปหาหมอได้ เพราะว่าบอยเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเป็น แล้วอยู่ๆเนี่ยคุณหมอเขาก็บอกว่าบอยเป็น แล้วนางก็ดิ่ง ตอนนี้ก็เลยพาบอยมาเที่ยวแบบ ให้หายเศร้า จึงตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กลับไปอาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนในห้องกันแล้ว แต่ว่าเรามาทะเลทั้งทีนะครับ เราจะอยู่ห้องเฉยๆหรือว่าจะขึ้นไปดูวิวเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะวันนี้เรากับบอยก็เลยจะมาเล่นน้ำตอนเย็นกัน แต่ว่าเป็นการเล่นน้ำแบบว่าพอแบบน่ารักคิมิโนโตะนะครับ เราจะไม่แบบว่าดำผุดดำว่ายไปดูปะการังอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราจองทริปไม่ทันเพราะมันปุบปับมากๆ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันที่หาดตาแหวนดีกว่าเพราะมีคนบอกว่าที่นี่พระอาทิตย์ตกจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราลองลงไปดูกันว่าจะสวยจริงๆไหมเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าไปเร็ว
ไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ แสงก็ โอ้ย ไม่ร้อนแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางลง เอ้ย เราเคยมาแค่ เอ้ย เรา เราจะเคยมาได้ไงวะ เรามาครั้งแรก
จึดึงตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
อย่าไร
เรา
ทะเลโว้ย
เราอยู่บนทะเลนะครับ เราอยู่กันที่เรือใสเห็นปลาปู โอ้โห สวยจริงๆ <laughs> ตอนนี้นะครับ บอยเป็นคนรับหน้าที่พายเรืออ่อนแอนบอยมันย้อนแสงเธอต้องจัดการหมุนหัวเรือให้ฉัน ตะโด ผู้คนจะเห็นว่ามันสวยงามมากๆทะเลประเทศไทย และนี่คือคนพายเรือของเรานะครับ คือเราอ่ะ <laughs> ไม่สามารถพำพายอะไรได้เลย เพราะว่ามันจากประสบการณ์การพายเรือของเราที่เราไปพายเรือกันที่พะเยามานะครับ เป็นศูนย์บอกเลยว่าถ้าพายที่นี่คือเป็นศูนย์คลื่นมันแบบรุนแรงมากแล้วเมื่อกี้คือเราพายไปยังไม่ทันได้พายเลยแต่ว่าเรือมันขยับไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไปชนใส่พี่ที่เขากำลังเล่นน้ำอยู่เราอยากขอโทษพี่มากๆเลย แต่มันไม่ได้ชนแรงนะครับ ตอนนี้บอยกำลังพยายามหมุนหัวเรือไปในทิศทางที่มันสมควรจะเป็นอยู่แต่มันไม่สมควรจะเป็นเลยอ๋อเหรอ
โอ้ยมันไม่มีหรอกซีนที่มัน สวยงามอ่ะ
ชาบึบชาบึบ มาแวะตลาดกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูตลาดที่เกาะล้านของกินเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้กินกันบ้าง นี่ครับเราก็มากินข้าวกัน แต่ว่าบอยมันแพ้อาหารทะเล สิ่งที่ได้ก็คือน้ำยานะครับ มาทะเลแต่เราต้องมากินน้ำยานะครับ
น้ำยาไก่ด้วย
และนี่ก็คือโซนที่เขาจะให้คีบอาหารทะเลแล้วเขาย่างให้ฟรีนะครับ ซึ่งเราสองคนนั้นก็ไป ไปกัน เที่ยวกับคนกินอาหารทะเลไม่ได้ มันก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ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 
ดูสิคืออะไร
คือเป็นไฟ
ปลาจ้า และแล้วโฟกก็แพ้ภัยกับท้องตัวเอง <laughs> ตอนนี้โฟกกำลังเลือกกุ้งสดๆจากทะเลนะครับ ส่วนเราก็กินดูไป
จะดา วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่เราอยู่ที่เกาะล้านแล้วตอนนี้เราก็ตื่นสายมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไปดูวิวที่หาดตาแหวนกัน เราจะต้องไปหาภูเขาที่เราอยากเดินขึ้นไปดูวิวจนเจอ และนี่คือน้องบอยวันที่สอง ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ตรงนี้คือทางเดินลึกลับที่คนแถวนี้เขาบอกว่าเป็นทางที่จะขึ้นไปจุดชมวิวได้ แล้วเราเนี่ยก็พยายามไปเสาะหามาจนเราเจอทางขึ้นแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปดูกันว่าข้างบนนั้นเนี่ยจะสวยขนาดไหน เพราะว่าจากที่เราเห็นหลายๆคนที่เราตามอยู่เนี่ยเขาขึ้นไปมันสวยมาก
สวยมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทางเนี่ยมันจะเป็นยังไง และนี่คือชุดเดินป่าของบอย ก็คือไม่มีทางหลงแน่นอน ปกติแล้วถ้าคนมาทะเลเขาก็ <laughs> เขาก็จะใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นน้ำทะเลไปถ่ายรูปสวยๆที่ริมหาด แต่ว่าการมาทะเลของเราสองคนนั้นก็คือ ขึ้นมาเดินป่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทางเดินป่าแบบนี้บนทะเลเนี่ยมันจะพาเราไปเจอวิวที่สวยขนาดไหนนะทุกคน ทุกคน เราคิดว่าเรามาถึงจุดที่เราอยาก อยากมาแล้ว แล้วคนดูนี่ นี่มันสวยคุ้มค่าเหนื่อยมาก นี่คือวิวหาดตาแหวนนะครับ และนี่เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวหาดตาแหวนนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากมาเนี่ยก็ขับตามทางมาได้เลยตรงหาดตาแหวนนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกเข้ามาตรงหน้าป้อมตำรวจ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วขับตรงมาเรื่อยๆ มันจะมีทางแยกเข้ามาข้างทางนะครับ จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับขึ้นมาได้เลย แล้วก็มาดูวิวแบบนี้ ทาดาทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันอีกหาดหนึ่งแล้วนะครับ เป็นหาดที่ไม่ใช่หาดตาแหวนแล้วก็ไม่ใช่หาดนวล เราจำชื่อไม่ได้อะแต่ว่ามันเป็นหาดที่เราไม่ได้ไม่ใช่หาดที่เราเล่นน้ำเมื่อวาน แต่ว่าน้ำใสแล้วก็บรรยากาศดีมากเลย อยากเล่นน้ำจะส
เออิแต่คนมันเยอะอะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนดีกว่า
ไป
ตาดาทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดสังวาลนะครับ มันจะเป็นสะพานไม้ขาวแบบนี้ เราเห็นในรีวิวมามันสวยมาก แต่เราลองแวะมาดูของจริงมันก็สวยแหละ แต่ว่า <laughs> มันไม่เหมือนที่เขาถ่ายรูปกันไว้ ทำไมเขาถ่ายรูปกันเก่งจังเลยอะ หรือว่าเขาเขาเก่งแบบว่าถ่ายรูปเก่งจนเราเห็นว่ามันสวย เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะสามารถถ่ายรูปให้สะพานขาวนี้ มันออกมาดูกว้างใหญ่ใหญ่ยาวไหมนะครับ ชิมดิ อร่อยปะ เรากำลัง จะไปดำน้ำ ไปดำน้ำดูปะการังแบบว่าผิวน้ำจุ้งๆจึ้งๆกันนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือ เพราะเราได้ทำการจองกับที่พักไว้แล้วสำหรับทริปดำน้ำดูปะการังแล้วก็หอยเม่นทะเล พร้อมยัง
ทำแล้ว
พร้อมแล้วก็ ไป เอาละครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดำน้ำกันแล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าโทรศัพท์เราไม่อยากเอาลงน้ำแล้วก็เราไม่มีกล้องที่ถ่ายใต้น้ำได้ ดังนั้น เราขอตัวไป ดำน้ำก่อนนะครับ ใครที่จะมาหาดตายายนะครับ ทุกคนต้องระวังให้ดีทางนี้มันน่ารักมาก แต่ว่ามันก็ล้มไม่ได้เด้อนี่คือมีเต็มไปด้วยกระบองเพชรทั้งนั้นเลย กระบองเพชรทั้งนั้นเลย
สำหรับคลิปฟื้นใจในซึมเศร้าอย่างเรา ก็ขอจบเพียงเท่านี้กับการมาเที่ยวเกาะล้านทะเลสองคืนสามวัน สนุก แต่เอาจริงๆนะ การเป็นแบบนี้มันมันยากนะเว้ยที่จะทำให้สนุกยากอะ ส สนุกง่ายขึ้นอะ มันเหมือนมันมีอะไรมารั้งอารมณ์เราอยู่อะ สู้ๆนะ คนเป็นซึมเศร้า
พ่อบอยก็สู้ๆอยู่เหมือนกัน
เออ เราพยายามสู้ เราพยายามดึงตัวเองออกจากความหนืดสีน้ำเงินนั้นออกมา ความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเว้ยทุกคน สำหรับเราอ่ะมันเหมือนกับมีเหมือนเยลลี่สีน้ำเงินมาติดดึงเราอยู่ สู้ๆ เรารู้ว่ามันยากแต่ ดึงตัวเองขึ้นให้ได้ และแล้วเราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนในกับ Have a boh day ด้วย บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ต้มหมา
โบทะเล
นี่คือโบทะเล
มันจะสนใจไม่ได้แค่นี้